ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามา เก็บเงิน รูบินนะครับ เงินรูบิน เก็บฟรีกันนะครับ ก็ จะมีเว็บแนะนำ2เว็บนะครับ ก็คือเว็บที่1ก็คือเว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ เว็บที่1นะครับ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งนะครับ ก็คือ <coughs> ขออภัยครับ ก็คือเว็บนี้นะครับ ก็ส่วนเว็บนี้นะครับ ก็เพิ่งจะ เริ่มทำเมื่อกี้นี่นะครับ ก็เบิกขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่1รูบินนะ ทั้ง2เว็บเลยนะครับ เป็นเว็บรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็เบิกขั้นต่ำอยู่ที่1รูบินเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเว็บสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ได้ทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับทำมานานแล้วนะครับ ก็ได้ถอนไป เยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกระเป๋าตังก่อนนะครับ ว่าอันนี้คือ2เว็บเนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นใช้เป็นกระเป๋าตังของ Payee นะครับ Payee ทั้ง2เว็บเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับกระเป๋าตัง Payee เนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปสมัครได้นะครับ ก็ดูจากคลิปใน YouTube หาดูครับ ก็จะมีคนสอนสมัครอยู่นะครับ ก็ไม่ยากครับ เอาไปสมัครเอาไว้ใช้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็เนี่ยนะครับ ก็มาทำเก็บ2เว็บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเว็บ แบบนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชม ได้ทำกันเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ สำหรับ กระเป๋าตังค์ Payee ตอนนี้ผมก็มีอยู่รวมทั้งสิ้นแล้วก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ รูบินผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอลลาร์นะฮะ ผมก็เก็บสะสมเล็กสะสมน้อยไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถอนให้ดูกันเลยครับ เว็บแรกนี้นะครับ ก็เว็บนี้ผมก็ได้เคย สอนสมัครไปแล้วนะครับ แต่มันอยู่รวมคลิปกับ การถอนเงินของ อะไร PTC Pro Miner นะครับ มันรวมคลิปกันอยู่ ผมก็เลยต้องมาทำแยกใหม่นะ ก็ สำหรับการสมัครนะครับก็ไม่ยากนะครับ ทุกคนก็น่าจะสมัครเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาถอนให้ดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะกดนี่เลยครับ ถอนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมียอดถอนได้อยู่ที่ 1.41 นะครับบินนะครับ จะเห็นว่าหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งว่าเรา ถอน ที่เราทั้งหมดที่เราถอนไปนะครับ ว่า กี่ครั้งแล้วนะครับ ครั้งละเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้นะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ วันที่ก็ดูตรงนี้นะครับ ก็ถอนไปหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับของผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งนี้ก็จะมาถอนให้ดูกันอีกครั้งนะ 1.41 รูบินนะครับ เดี๋ยวผม รู้สึกว่าจะเหลืออีกหนึ่งอันที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปขอทำให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับสำหรับ บางคนที่อาจจะยังไม่เป็นนะครับ ก็ขั้นตอนแรกสมัครเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีอยู่3อย่างให้เราทำนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับโบนัสเนี่ยก็จะตอนนี้ก็จะไม่มีแล้วนะฮะก็สำหรับคนฝากตังค์เท่านั้นครับ ถึงจะทำโบนัสได้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ดูลิงก์ดูแบนเนอร์แล้วก็ดู YouTube แล้วก็อ่านจดหมาย4อย่างนี่นะครับ ที่ว่ายังพอจะ ทำได้ครับ ก็เว็บนี้ก็อยู่ราวๆประมาณวันเดียวก็น่าจะถอนได้แล้วนะครับ วันเดียวครับ ผมทำมาก็วันเดียวถอนวันเดียวถอนก็ถอนอยู่ที่1รูบินกว่าเนี่ยนะครับ วันเดียวถอน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้ผมทำไปหมดแล้วจะเห็นว่าเป็น0 0หมดแล้วนะครับก็จะเหลืออันนี้นะครับ ที่ผมเก็บไว้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ โอเคครับ ไปกันเลยครับ เมื่อกดลิงก์ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะพามาหน้าอย่างเงี้ยเราก็รอนะครับรอให้มันนับจนครบหมดแล้วนะมันจะขึ้นมาให้เรากดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็รอก่อนครับ <coughs> มาขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดเลยครับ พอกดเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา กดเลือก เราก็เลือกตามที่เขาบอกแล้วครับแล้วเลือกหน้าร้านนี่เราก็กดหน้าร้านนะครับ กดแล้วก็ยืนยันไปครับ โอเคครับพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหน้าเว็บมันจะรีนะครับ เรากดปิดไปได้เลยครับ โอเคครับ กดปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มา รีหน้าหนึ่งครั้งนะครับพอกดเสร็จแล้วก็รีหน้าแต้มมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ แต้มก็จะขึ้นมานะทีนี้ผมก็จะพาไปถอนกันเลยนะครับ ในการถอนเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนที่มีกระเป๋าเพยี่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสะดวกหน่อย แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ไปสมัครก่อนนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ มาถึงถ้าถึงขั้นตอนการถอนนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เรากดไปที่กระเป๋าเพยี่เพื่อเปิดบัญชีเปิดการใช้งานเพยี่ก่อนนะครับ เราคลิกที่ลิงก์เนี่ยนะครับเขาจะพาไปที่หน้าเพยี่นะครับ เราต้องเข้าสู่ระบบเพยี่ให้เขาดูก่อนนะครับ ครั้งแรก ครั้งเดียวนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ถ้าจะมาหน้านี้นะครับเราก็เข้าสู่ระบบไปนะครับ แต่ผมได้เข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ <coughs> ผมก็ไม่จำเป็นต้องเข้าอีกแล้วนะครับ ผมก็จะกดถอนให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะถอนหมดเลยนะครับ 1.44 เลยนะครับ ผมจะกดตรงนี้นะครับสีเขียวๆ เมื่อกดไปเนี่ยก็กด ตามที่เขาบอกนะกดไปเลยครับ เขาบอกให้เรากดรูปรถนะครับเรากดรูปรถไปนะครับ โอเค เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ มันก็ขึ้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับ การชำระเงินที่ประสบความสำเร็จเห็นไหมครับ สังเกตว่าตรงนี้ผมยังเป็น 1.34 นะครับ ยังไม่ใช่ 1.44 นะครับ เมื่อเราขึ้นสีเขียวๆแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรารีหน้าหนึ่งครั้งนะครับ รีหน้าหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นมา 1.443 นะครับ นี่นะครับก็ยังค้างอยู่นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1.43 นะครับ โอเคครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ให้ไปดูที่กระเป๋าเพยี่ของเรานะครับ กระเป๋าเพยี่ตอนนี้มีอยู่เท่านี้นะครับ 38.55 นะครับ เดี๋ยวผมจะรีหน้าให้ดูครั้งนะครับ ว่าเขาเข้าจริงไหม ขออภัยครับ เปิดนานไปหน่อยครับ ก็ต้องใส่ใหม่ โอเค เห็นไหมครับ ก็กลายเป็น 39.96 แล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าเว็บนี้นะครับ ก็ยังจ่ายดีอยู่ตลอดนะครับ จ่ายจริงและจ่ายดีจ่ายไวมากนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าผลตอบแทนก็อาจจะได้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก็พยายามสะสมไปนะครับ แต่ก็เขาก็ให้จริงนะครับ ให้ดีมาก สำหรับเว็บนี้นะครับ มาดูที่เว็บนี้กันเลยครับ การสมัครอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับสองเว็บนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ สังเกตว่า จะเหมือนกันนะครับ การคลิกลิงก์ก็รูปแบบหน้าเว็บเขาก็เหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเว็บนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปถอนกันก่อนเลยนะครับ พาไปดูลิงก์หนึ่งลิงก์ก่อนนะครับดู YouTube นะครับ เป็นลิงก์ YouTube นะครับกดเข้าไปนะครับเขาก็จะมีหน้า YouTube มาเหมือนกับเว็บเมื่อกี้นะครับ แต่ก็จะ เว็บเมื่อกี้ผมกดหมดไปแล้วนะครับ ก็รอเขานับนะครับ นับเวลานะครับ 10 วินาทีนะครับ ก็จะมี 10 วินาทีแล้วก็ 20 วินาทีนะครับ สำหรับ 10 วินาทีเนี่ยก็จะได้แค่ 0.01 รูบินนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ YouTube เขาถึง 10 วินาทีแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ จะขึ้นให้เราเรียกกดรูปดาวอย่างเดียวนะครับสำหรับตอนนี้ให้เป็นกดรูปดาวให้นับดาวว่ามีกี่ดวงนะครับสำหรับตอนนี้มีอยู่2ดวง ผมก็จะกดเลข2นะครับ กดเลข2ไปเนี่ยเขาจะขึ้นพิมพ์เขียวๆมาเลยนะครับ แล้วก็จะรีหน้านะครับ แล้วกดหน้านี้ปิดไปเลยครับ ทิ้งไปเลยครับ โอเคครับ ถ้าทิ้งแล้วเนี่ยเราก็มารีหน้าหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับ YouTube 10 วินาทีเนี่ยก็จะได้1แต้มเท่านั้นนะครับ 0.01 รูบินเท่านั้นนะครับ ถ้า 20 วิก็ได้ 0.02 นะครับ แต่ว่าเว็บนี้เขาจะมี ที่ผมนั่งทำแป๊บเดียวนะครับ ก็คือได้มา ขนาดนี้นะครับ ก็เขาจะเว็บนี้เขาจะมีให้จนครบนะครับรูบินกว่าเนี่ย ก็คือ ของเขาจะมีเยอะมากนะครับ ประมาณ 30 40 50 อันนะครับ ให้เรานั่งกดไป รวมทั้งอันนี้ 40 อันนี้ 50 อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีให้เรากดนะครับ ก็ได้แน่ๆครับ ทุกวันครับ เบิกได้แน่ๆครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะพาไป ถอนกันเลยนะครับ ลองถอนเว็บนี้ดูนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ที่ผมจะลองถอนดูนะครับ โอเค ก็มากดตรงนี้นะครับ น่าจะใช่นะ มากดตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ยอดบัญชีผมก็มีอยู่ ขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ1รูบินเท่ากันนะครับ การถอนนะครับ ผมก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ผมก็จะ ถอนไปเลยนะครับ ในจดหมาย ของคุณตรงนะครับ รอได้โดยไม่ต้องขอย้ำ อ๋อ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอเช็คแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งจะทำครั้งแรกนะครับ ก็ยัง งงๆอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอศึกษาอีกสักหน่อยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะลองทำดูก็ลองทำดูได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็ ขอศึกษาสักหน่อยนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะถอนได้เหมือนกันนะครับ อ๋อ เป็นการ ขอแบบยืนยันหรือเปล่า โอเค เอาตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็ เพื่อนๆก็สนใจก็ลองมาทำดูได้นะครับสำหรับเว็บนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาทำดูครับ ผมก็ยังเพิ่งจะทำครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู สำหรับหน้าเว็บกันก่อนนะครับสำหรับเว็บใหม่นี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ยืนยันลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ จะอยู่ที่ เดี๋ยว ก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยว ลิงก์แนะนำเพื่อน ออนไลน์หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ก็พอดีว่าเพิ่งจะทำเหมือนกันนะครับ เว็บนี้ อ้างอิง <coughs> เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆเข้ามาลองหาดูนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่าเอาจากตรงไหนนะครับ ตรงบัญชีนี่มั้งครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดู โอเค ตรงบัญชีนี่แหละมั้งครับ กดไปตรงนี้นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ พร้อมกับเว็บนี้ด้วยนะครับ ลิงก์เว็บนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปทั้ง2อันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเข้ามาทำดูครับ มันก็จ่ายจริงนะครับสำหรับเว็บสีเขียวเนี่ยนะครับ แต่เว็บเนี่ยผมขอศึกษาสักหน่อยครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองมาทำดูได้เลยนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะจ่ายจริงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมก็เพิ่งจะทำวันนี้ด้วยนะผมก็เลยยังไม่ได้ศึกษา ให้ดีว่าวิธีการจ่ายเขาเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่าเขาคงจะจ่ายเหมือนกันนะครับ ไปเว็บแนวเดียวกันนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองคลิกลิงก์เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ คงต้องลากันแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจคิดจะทำนะครับ อยากจะทำเว็บคลิกแบบที่ได้เงินจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ ลองคลิกลิงก์กันเข้ามาสมัครแล้วก็มาทำกันนะครับก็วันหนึ่งก็ได้นะฮะ ได้เบิกทุกวันนะครับ ถ้าทำกันจริงได้เบิกทุกวันนะครับแป๊บเดียวเองครับ เว็บยิ่งเว็บสีเขียวนี่นะครับได้เยอะนะครับ แต้มเขาจะให้แต้มเยอะมากแป๊บเดียวเองครับ เบิกได้เลย แล้วก็ เว็บนี้ก็แต้มน้อยจริงแต่ว่าเขาให้มาเยอะครับ ให้เรากดได้เยอะ จนครบแล้วเนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เบิกได้แล้วนะครับ ก็คือว่าเว็บเนี้ยนะครับ ต้อง เมื่อกดถอนไปนะครับ ก็เขาก็จะส่งรหัสไปทางอีเมลที่สมัครมานะครับ ก็ อันนี้นะครับเขาก็ได้ส่งรหัสของผมมาเนี่ยนะครับ ส่งมาทางอีเมลนะครับ ก็ต้องเอารหัสในอีเมลนะครับ มากรอกใส่ตรงช่องนี้นะครับ เมื่อกรอกใส่เสร็จเนี่ยนะครับ ก็ กดยืนยันไปเลยครับ กดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็เขาจะขึ้น สีเขียวๆเนี่ยนะครับ การชำระเงินที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ คือ เราได้รับตังค์แล้วนะครับ ได้รับเร็วมากนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่39นะตอนนี้เป็น41แล้วนะครับ ก็พอดีว่าตอนกด ลืมอัดวิดีโอนะครับ พอดีปิดวิดีโอไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะต้องตัดต่อเข้าไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็ยืนยันครับว่า 2 เว็บนี้นะครับ เข้าเร็วมากนะครับ เบิกเข้าเร็วมากนะครับ เข้า เบิกแล้วก็เข้าเลยนะครับ ทันทีเลยนะครับ 2 เว็บนี้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจทำนะครับ ก็สมัครตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จ่ายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ refresh นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ refresh แล้วนะครับ เนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับ เข้าเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันนะครับ เนี่ย ตอนนี้เป็น 41 แล้วนะครับ 41 กว่าแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ